อดครับล่ะ ปาดพี่น้อง มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับน้ำบ่าวมันปาดครับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ ปวดตัวครับคุณนะ ครับกราบสวัสดีครับพ่อน้องครับกราบสวัสดีเช้าวันที่4พฤษภาคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาก็มารายงานโตอีกเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้อง ครับสายเดียวสายทินอีกคือเก่าครับโทรไปหาไอ้ดินครับไอ้แล้วว่าไปก่อนรถไอ้ <laughs> ยังอยากเก็บเบียกอยู่ครับครับบ่าวก็เลยออกมาก่อนครับพี่น้อง ครับ อาศัยว่าให้อีพ่อไอ้แม่ให้ยายไอ้ สุขูทุกคนครับมาเป็นหมู่บ่าวพอดีครับมาหาแหนงหน่อไม้ไฟคือเก่าครับพี่น้อง ครับมาอีกไม้หนึ่ง เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้แหนงงามบ่ สิได้แหนงหลายพอได้แม่แกงบ่ครับครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับไปลุย เก่ากอแรกก็ถือว่าหมานเลยครับพี่น้อง ครับ แหนงงามๆเลย เอาให้หมดครับ ครับอวบ ครับแหนงนี้ไป ครับเบิ้งน้ำบาวนะครับพ่อน้องครับป๊าดครับก่อนนี่ละ ครับที่ โอ้ยครับแหนงมึงเนี่ย ครับมีแต่แหนงอวบๆครับพี่น้อง ป๊าดครับ มาหักเป็นหมู่บ่าวครับพี่น้องก่อนนี่ก็สุดยอดเลยครับพี่น้อง ป๊าดครับ ถือว่างามแฮงครับ แต่ละแหนงมัน ครับแหนงงามงาม หักมวนมือครับแหนงใหญ่ๆนี่ ครับพี่แต่เนื้อเพิ่นครับ บาด ครับ โพโพครับอุ้ย มันซ่อนหลาย ครับพี่น้อง ปาดครับ พี่น้องมา โอ้ยครับมา ครับ มันใหญ่แห้งครับผมนะ ถ้าเขาแต่ละกอก็ไข่อยู่ครับ แต่แหนงอวบๆช่วงนี้ ครับคนไปหาเบิ่งหน่อไม้ทางดินหลายบ่ใช่ครับพี่น้อง พูดละ ครับถือว่างามอยู่ ครับไป ไปครับ นี่ครับพี่น้อง แหนงใหญ่ครับ นี่ก็มีครับแหนง ครับ อ๋อครับ พี่น้อง แต่แหนงงามๆ นี่ครับ ครับแหนงอวบ ครับแต่ละแหนงงามๆ ครับนะพี่น้องงามเอง แหนงสวยสวยครับ ครับก็พอได้เล่มไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับไปเรื่อยๆครับ ต้นยังอ่อน ครับพี่น้อง ปาดเลยครับ นะ ครับมันอ่อนเลย ครับผม ครับแดงนี่พี่น้อง ตรงนี้ ครับนะคุณปาด ครับนี่ แต่แดงมันอ่อนครับพี่น้อง นานครับ ครับก็ได้พอได้ <laughs> ได้แน่ได้หนึ่งอยู่ครับพี่น้อง หมดละ ครับถือว่าได้แน่อยู่โอ้ยครับแต่ว่าแดดแห้ง แดดแจ่มขนาดครับ เฮ้ยน้ำมันพายเริ่มย่อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอ้ยครับ แดดก็ยังครับ บัดเป็นแดด ครับ บางสิเราไปเรื่อยแค่ข้าวครับพอได้เติมกันจักหน่อยไปครับเฮ้ยต่อครับพี่น้อง ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับพี่น้องครับประจำวันที่ครับวันที่4พฤษภาคมครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ครับก็ได้บ่หลายทอคู่มือครับกันได้ครับมื้อนี้ครับรอจน <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย รอจนวิ่งครับมื้อนี้ ครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วครับแดดแห้งครับพี่น้องบ่าวมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ครับ แต่สิถามเบิ่งแม่ว่าเราสิแกงบ่แกงบ่าวสิออกไปหาซับเบิ่งไหวนะครับ ครับมันก็มาฮอดเบิ่งนึงครับแต่สิแกงอยู่บ่
แกง
แกง บักม่วงเสากับเบียเอาบักม่วงมาให้แม่ครับ
เรื่องน่ะของแก้น
เอ็ดบักม่วงแผ่นนี่หลานนำมาให้
เรือ
ครับกะทิแม่เพิ่น อันนั้นไว้ครับพี่น้อง
ถามว่าแน่ว่าเดี๋ยวบอกว่าหน่อยได้ยาบาด
ครับสี นี่สีเบิ่งครับ นี่นะ ใส่มากกับบ่าวปอกไว้จังซี่แหละครับปอกไว้หนึ่งไว้ ครับบ่ได้แพ็คนี่ถ้าเฮาอยากครับ ไปจะเข้าครับ จะปอกไว้ได้ใหญ่สิ
เอ้ยพูดถึงปอกได้ละ
เพิ่นกำลังหาเขา
มันต้องอ่านนะพ่อใหญ่
<laughs> โอ้ยครับก็อยู่ด้วยกัน3คนนะครับพี่น้อง
นี่อันนี้
ว่าจะออกไปป่าจะเข้าครับ
สามฤดูนี่ สวัสดีนะมาให้
เมื่อวันน้ำไห้บ่
โอ้ยกระทบคนขึ้นมาไปนกก็ลงเมียบ่ไง
<laughs>
บาดเพิ่นสิเอาบักม่วงหน่อยพุ่น บักม่วงแดงน่ะลูกสิเอาอีหลีเด้บาดนี้
เห็นก็โหโคครับพุ่นนะ แม่เราเห็นไว้
นอนได้บ่
ครับไปตากกันพุ่น
เอาอีโบเห็นแล้วบ่ ไม่ได้ใจพ่ออีโบน่ะ
ครับตากไปพุ่นละ
ฮะ
เฮ็ดไว้ครับยามเฮาอยาก ยามม่วงบ่มี
อีโบเนี่ยใจโพ่คือตาย
ไปครับไปออกไป
นั่น
นำบ่าวบ่าวที่ไป
ตายอยู่หน้าบ้าน
ซับเอาบายจะเข้า ไปครับพี่น้อง ลุยครับไปป่าน้ำบ่าวอีกจักรอบ ครับ หมานบ่โลบ่
<laughs> ได้น้อยหนึง
โอ้ย โอ้คนขับนานแล้วได้นะพี่น้อง
แม่
ป้าแต่ว่าได้เศร้าบ่
เออมาแต่
มาเหียแตกเหียแตกบ่โล
สองโมงกว่า <laughs> ไปหาหยัง
<laughs> ข้อยว่าสิไปหาซับเอาไว้ให้แม่จะเข้า
โอ้
เอาใส่แกงหน่อไม้
กับดอกกระเจียวพร้อมบ่
ได้อยู่บ่ดอกกระเจียว
บ่แล้วบ่ได้หา เนี่ยแตะมดแดง
โอ้ยไข่ตรงอะเนาะ
เออไข่ตรงอยู่
มาคู่มือเฮือก็มา
บ่แล้วเขาก็มา เมื่อวานนี่แม่น่ะ
โอ้ โอ้ยแดดนำนี่
ฮ้อนฮ้อนหลาย
<laughs> มารถหยัง
ไม่ย่างมานี่แล้ว
ไหวบ่เมื่อง่ายว่าซั่น
บ่จักหน่อย
<laughs> หาตาหวายจะเข้ากัน <laughs> กับหน้าเพิ่น ได้มดแดงครับพี่น้อง หาแย่ไข่มดแดง กับบ่าวก็ มาเบิ่งหม่องที่เคยมาเอาคู่ปีครับพี่น้องไว้ เพราะว่า แต่ละปลาเพิ่นก็บ่ได้ครับนักปลาก็บ่มีเด้อครับพี่น้อง ครับเราต้องหาเบิ่งหม่องปลาที่เขาเคยมา ว่าปลาได้ครับเคยเอาเพิ่นยังเกิดครับ ครับนี่ล่ะปลานี่ล่ะ บ่าวก็สิหาห่มจอดรถกันสิครับ โอ้ยโอเคครับพี่น้องเขาไปหาเบิ่งป่าครับ กูปีบ่าวก็เคยมาซับอยู่ประจำอยู่ ครับบ่หลายครับจัก20 30หัว พอได้ให้พ่อแล้วแกงแล้วมากิน บ่าวก็ กินบ่าวกินแต่น้ำเพิ่นบ่กินตอน <laughs> ครับพอต้นนี้แล้วหกเด้ กินแล้ว ครับหาแต่เงา โอ้ครับหาแต่เงาที่ใหญ่อยู่ที่ ครับเอาหน่อยๆเขาก็ไว้ ครับ หัวเพิ่น เอาความไปได้ครับ กาจะ ข้าว30หัวบางคนเพิ่นมา บ่าวโตเพิ่นบ่ดับบ่ครับจังซี่ ครับบ่ดับเด้อครับเพิ่นเกิดนี่พี่น้อง นี่เขาทับลัดหากเพิ่นไปยาวเพิ่นก็สิเกิดน้ำหากครับพี่น้องบ่ได้เกิดน้ำหน่วยน้ำหยังเพิ่นเด้อครับ แล้วคนมาเพิ่นยันเพิ่นดับแนวเพิ่น บ่ได้ดับครับ ครับ ก่อนน่าจะซ้ำนี่ก็พอ ครับว่างั้นครับ เขาบอกยา เจ้าสามสิบหัวพี่นะครับกามาไม่ได้ใส่แกงมัน ขอน้ำขอแห้งโอ้ยขอน้ำ ขอน้ำ ขอน้ำ นี่แล้วก็ประมาณ30กว่าหัวพี่น้อง นี่ครับ ไป บ่าวก็สิกลับล่ะ ไปครับพอกันอยู่บ้านครับกำลังปอกครับพี่น้อง ครับนี่วิธีปอกไว้
หลายแล้วก็จะโอ้ยขาจะฝ่าเด้อ จะฝ่าเด้อตัว เสียงบ่ดีเว้ย
ครับเอาตัวก้อนนี่ก่อนครับพี่น้องก้อนแล้วก็คอยปอกครับปอกกาบมันออก
นี่
นี่ละ
นี่
ครับนี่ละคอยปอกบ่ได้หลายหรอกครับพี่น้อง
นี่ได้ไม่ใหญ่
นี่แหละ ปอกกะทีเลียหยอดเพิ่นนี่ครับอ่อนๆ
แต่ว่ามันบ่อ่อนเนาะก็ตะกอนออกอีก
ครับ ก้อนออกไปนำครับ ไว้หัวบักใหญ่นี่แหละบ่หลายเด้อครับพี่น้อง มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะเฮา อาศัยว่ารสชาติเพิ่นครับน้อยๆก็เป็นยาเพิ่นว่า
น้อยๆก็แซ่บ
นี่แหละครับ
นี่
ออกแล้ว
เดี๋ยว
ครับแม่แล้วกำลัง ของแซ่บบ่ต้องหลาย
อันบ่อ่อน
เห็นนี่บ่ผงชูรสครับพี่น้อง ใส่
ของดีมีหน่อย
ใส่น้อยเดียวก็ได้ลังบาทเพิ่นว่าอิหยังก่อในมีแต่ศพมันเฮ็ดคือก็แซ่บคือเก่าบ่ชูรส
มีแต่ถุง
กันนะยายมาเบิ่งกันนะ นี่ปอกแล้วเหลือซ้ำนี่
โอ้ย
เท่านั้นล่ะ
บ่ได้หลายเด้อครับพี่น้องหัวหนึ่งในซ้ำนี่เด้อที่ว่าบ่าวบ่บอก
แค่นั้น
คุณครับ
อุ่นหนูกะแห้งแซ่บ
เอาแต่ว่าเรากินสิ
พี่พอกำลังสิเปลี่ยนนะพี่น้องกำลังสิไปหาเอาหน่อคา
แล้วบ่ถิ่มค่ะ
ครับเฮียนอาจสิหกไปเด้อครับ
ก็มาคือกันลูกเอ้ยบ่น่ะว้ายยายว้ายเออแซ่บด้วยว่าซั่นแล้วมื้อนั้นก็ละเท้าออก
ครับเดี๋ยวเบาขอตัวแบบน้ำนะข้าวครับพี่น้อง ครับเฮ็ดที่ทูบครับเพราะว่าต้ม
เด้ก็สิทุบนี่
ครับต้มแล้วก็จึงเอามาทุบ
ทุบแล้วก็มันจังบ่แตก
ครับคันเอามาต้มก่อนเพิ่นกะทิ แค่มาทุบเพิ่นสิมุนครับพี่น้อง นี่ อ่อนครับผม
ไปเอายาเขียนอันน่ะ
ในนอกขาบ้าง
อันมีดตัวข่อยปาดคาบ่ปาด
ป่าแล้วก็พอดีละหากินแกงหน่อไม้นำกัน
นั่นเพิ่นก็ปาดให้กัน
ฝนก็กำลังเป็นตะตกครับพี่น้องคืมมาทั้งลมทั้งนั้น
เห็นแล้วบ่ว่าแท้
ครับกำลังปอกเอาคาอ่อนครับมาใส่น้ำแม่ก็กำลังโดบยางครับ
นั่นฝนตกแล้วเห็นบ่
อีบ่
ครับทำท่าอยู่ครับมื้อนี้ฝน
ผิวของคนผิวที่คนแรงมากจริง
เลือกม่วงไว้เอามาบ่ได้
เนี่ย
เก็บบักม่วงไว้เอามาบ่ได้
นั่น
นี่
เราเก็บได้ก็บ่อึด
เก็บไปหลายบ่
เอามาแล้วตัว
พอดีแล้วไปเอาอันยานางเอามานำ
เออเดี๋ยวผมไปเอายานางแนวมาให้ดอก
เอาอย่างนั้น
นี่
เงี้ยไม่ใช่เลย
เฮียนปลาแหล่
ไอ้นี่
โอ้ไปกองนั่นพอดีไป
เออพอดีนะ
ไปกองนั่นพอดี
บ่อึดบ่เลย
เนี่ย
มันโลนบ่พอใหญ่
เออ
บ่เอาใส่กล่องไว้บ่
ใส่ถุงบักกะแรงไว้
โอ้เออเดี๋ยวสิไปเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวมานำมันหนักได้เอามาบ่ได้
พอดีพอดี
อีน้อยให้เราเสียมาส่งมันหน่อยมันบ่ทันมาง่ายดอกมัน
แม่นมันค่าขายของ
เดี๋ยวบ่าวทุบไปมันแล้วครับเดี๋ยวจักหน่อยแกง
บักกะแรงหนึ่งเท่านั้นหนึ่งจ้ะ
เอาเล็กกะแรงใหญ่ฟังแต่ว่าเราหนักมันพอ
อยู่ยนสิมาบ่ได้
บ่แพงละเอาอันเพียงละหมื่นสองหมื่นโอ้ยเจียวไปจังเลย
นี่ครับพี่น้อง ครับนอคาโอ้นอนครับ ปอกแล้วว่ากันปลาแล้วปอกแล้ว ครับแล้วคนมันก็ ลวกครับลวกจำกับเจียวนี่ครับ สุดยอดเท่านั้น ครับมีทั้งคาเนี่ย มีทั้งบอน บ่าวก็บ่เคยกินดอกแกงใส่บอนเที่ยนี่ละเที่ยแรกพอได้เว้าสู่ฟังนี่ สูตรเลี่ยมืออยู่บ่ เป็นว่าเฮ็ดหยังกับว่าแต่ใส่สู้รสไหลโอ้ยสุดเท่านั้น
โอ้บ้านนี้ไปเบิ่งว่าขานี่
เดี๋ยวสิไปเอาผักขามาใส่นำ
บ่ใส่หลายใหญ่หน่อยว่าแล้วเก็บเอาไว้
นานครับ ไปกับเสียน้ำไหม
บ่เหลือแล้ว
นี่ล่ะปอกออกแล้วครับ
ว่าบ่ใส่อันนี้ได้
ใส่บ่หลายครับพี่น้องอาศัยว่ารสชาติเพิ่น อาศัยเอารสเพิ่นเอา ครับผมบำลำดีครับแกงใส่ไว้ ส่วนแม่ก็กำลังยองยานั่งบางอย่างครับ เดี๋ยวบางลงไปเอาผักขามา ไหลกัน ครับแม่เรากำลังตำข้าวเบียร์พี่น้อง ครับข้าวเบียร์คนๆนะครับเสียบพี่น้องครับฝนก็ลงเม็ดละ ฝนเริ่มตกแล้วครับ
นี่แล้วบอกม่วงแพนพี่น้อง
เวลาว่าเจ๊บอกไม่แทนก่อนเน่าเนาะ
ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวครับน้ำมันโคเล่โคเล่พี่น้องโคเล่ใส่ กำลังครับโอ้ยสีข้นแห้งครับแต่ขนาดน้ำจะได้ว่ามันเข้มข้นพี่น้อง ครับแดงก็ไม่ทุบแกงกันสิสุดขนาดครับ ความแซ่บ ครับแกงบ้านๆเขาครับพี่น้อง นี่ปาดนี่นะ
เดี๋ยวดอกบอลมาเลย
ครับที่สัน
เดี๋ยวหลายมาเด้อบ่า
ครับเดี๋ยวบาเดี๋ยวไหวมาให้แม่ใส่ครับเอาไหวลงไปแล้วครับพี่น้อง
นั่งคาบาดเอามาล้างเด้อคานี่
ไหวใส่น้ำ ครับเหลือคาครับ
คากับบอนบาด
ใส่ข้าวเบียร์เนี่ยใส่ในตัวเนี่ยโอ้ยทุบตัวนั้น
ถึงม่วนเลยก็ไม่ใส่ อะไร
ได้เป็นอย่างหกแค่นแค่นตรงนี้ นะครับใส่ปลาแดกนะพี่น้อง
แล้วประเดี๋ยว
ใส่ลงใส่บ่ต้องใส่หลายครับปลาแดกครับปลาแดกเข้าสุกแล้ว ใส่ปลาแดกผักขาก็ได้น้อยหนึงมาไปเอาผักขาก็ได้น้อยหนึง ครับบ่อึดแต่แนวใส่
ปลาลูกปลาลูก
ทั้งบอนทั้งหยัง
เหลือเฮ็ดอย่าง
รสดีบ่มัน
ก็ได้
ขาดหมด
ใส่หลายแสบหลายครับพี่น้องรสดี
ค่ะ
กินไปหมดจังไรก็กิน
ครับยอดฝีมือครับเฮ็ด
แม่
บ่าวเฮ็ดแต่สิว่า
แล้วมันไหนมัน รู้สึกใจ
<laughs> ที่ได้ของกันสิ
เมื่อนั้นก็บ่ได้
หาได้ที่มันใจว่ะ
แต่ว่า
ครับพี่น้อง ฝนกับพวกฝนครับ ฝนละ โอ้ยครับผมเพิ่งเห็นเพิ่งยังที่ออกบางอย่างครับ ตกแห้งครับพี่น้อง ครับลงเม็ดบางอย่างครับ ตะปูดองนี่ครับโอ้ยใส่เองสุดยอดมัน พักกระแยงก็บ่มี พักกระแยงมาดิ ครับบ้านบ่มีพักกระแยง จะซื้อมาตลาดบ่ใหญ่
ใช่
ครับแม่เราซื้อเตรียมไว้แต่เช้าบ้านบ่มีครับพี่น้อง น้ำรถพุ่มพ่วง ครับแล้ว กระแยง วานบ่มีครับโอ้ยทุตอนนั้น ขาก็ดีจะบ่ไหล
หลายโอ้ย เรื่องคนเรื่องคนหลาย
ครับคุณละ ที่ว่าเต็มหม้อบ่ใหญ่
หมอว่าใจหลายอย่างที่เรา
กำลังฆ่าบอลไปนำ
เชื่อหน่อยเนาะ
ส่วนมากเบ้าก็มักแกงแบบบ้านเฮาเนี่ยครับ ครับใส่บอนครับพี่น้อง ใส่บอนลงไปน้ำครับไฟก็กำลัง ปวดยงยง
น้ำสีหน่อยโทษว่าจักเนาะ
โอ้ยเจนี่ก็บ่น้อยแล้วพี่น้อง ใส่นั่นใส่นี่เข้าไป บ่ได้น้อยเด้อครับ
ใส่ชูรสลงอ้าวพ่อ
ชูรสเติมลงอ้อยใส่หลายเสียบหลายเห็นไหม ครับชูรสกับน้ำปลาพี่น้อง จัดไปอย่าให้เสีย
ไม่ดี
หมอกำลังเดือดครับ ผักชีสันพี่น้อง
หอมมันก็พุ่ง เห็นบ่สีมัน มันน้ำมัน
สีเข้มข้น
มันบอกว่ามันเปียอยู่มันบ่ได้
เดี๋ยวจะไปบายยังชิมดู
ที่มึงได้มือ
ครับกำลังซาวผักกระแยงครับพี่น้อง
เปียอยู่เนาะ
ผักกระแยงคืออยู่น้ำรถตลาดรถพุ่มพวงครับเขาขายยังไม่เท่า แต่ผักกระแยงหน้าบ่ค่อยมีมีแต่ผักกระแยงปลูกครับ
นี่แล้วก็จะ
นานนะ
นี่
เริ่มเต็มเครื่องแล้วพี่น้อง ครับผักกระแยงแล้วก็ผักขาใส่เตือออกกันมาเนี่ย
ราคาบัตร
ว้ายหอม
ทุกคนละเดียวราคาบัตรติดถึงก็ใส่อีก
ครับ หอมห้วยห้วยใส่ผักกระแยงแล้วพี่น้อง ว้ายของอ่อนสอนนะครับ หอมคัก ครับ ผักอีตูหรือ
นัวแล้วบ่นัวแล้วบ่
ผักคุณตูครับพี่น้อง ครับผักแมงลัก
เอาบาดเอาขาลงมา
แล้วแต่ ครับผักขาแบบนี้ผักขาครับ
บ่ใส่หลายนี่เอาก้น
ครับ พี่น้องเอ้ยครับครบชุดเลย
อ้าว
อ๋อ
นั่งเตะขาด
โอ้ยครับเบิ่งล่ะ คิดแต่ว่ามีเห็ดใส่พี่น้อง ว้ายอ้วตัว ครับ เบิ่งเลยโน่นนี่
แค่นั้นบ่
สู้ตอนนั้นครับครับล่ะ ให้เบิ่งสีสันพี่น้อง
เออพอดีพอดี
ล่ะ ว้าย ครับ แหนงหน่อไม้บ้านเฮาครับ
เออพอดีตัว
อ๋อ
ขึ้นก็สิได้
นะถ้วยเดียวเนาะ
ถ้วยเดียวก็ได้
โอ้แบบนี้เลย
ถ้วยเดียวหน่อย
ครับมาเลยพี่น้องครับ
โอ้ย
มากินข้าวน้ำเสือเปล่า
เป็นอันนั้นอีหลีตัวนี่
บวชเขาเลย
อันสิมายามซื่อๆบ่หรือสิมาอยู่บ้านบัดนี้
บาดพี่น้อง มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับน้ำบาวมันฟาดครับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ ปวดตัวครับคุณนะ ไปเขากันครับ
มามามากินข้าว
จักโมงตอนนี้
อ้าว มันเขาแรงเด้
ว่าเป็นข้าวเที่ยงดอก
มันเลยมันเขาอ่านเด้
จักโมงบ่จ้ะ
หอยไฟก็ต้องเกิดอยู่
จักโมงบ่จ้ะ
พักที่เขากันครับ ยังเป็นแจ้งโมงครับพี่น้อง มาที่กินข้าวเที่ยงบ่แม่นดอก
กินเขาได้
มันแซ่บ
14 นาฬิกาว่าท่านถึงจากบ่าย 3ดอก
เออเออ
ข้าไปสองบัวส่ง
มันก็ได้ บอกมัน
4 นาฬิกา20 นาที 24 นาที
แต่ว่าอันก็หลายโพดหรอกค่าก็หลายโพด
ชั่วโมงให้บ่าย 3 ตัวพี่น้อง
นี่ครับใส่ล้อนำ พริกล้อ กินแล้วจวดจัด เข้มข้นดีครับ นี่
เอา
จวดนี่ครับคุณว่าไป
น้ำนี่ กิน เดี๋ยวคนมาได้หลายบาทโอ้เข้าไป
นี่ก็ปวดเลย
หน่อยลูกปอกเลย หมูมันเน่าลูกปอก กินแต่แรกหรอกเข้าไป
อืม
ดูข้างมันจะมันน้ำหมดเลย
ก็ใจแบบนี้
ค่ะ
ก็ใจแบบ
มีกัน
ใส่มั่ง ขาย
ขายเสีย ขายเป็นไม้เป็นอย่าง
ครับฝนตกพอดีมาแรก
เอาเลย
ที่ไปไต่เขียดเนี่ยครับไต่เขียดหมู ไปหารอเบิ่งเขียดจะเก่า ปลาไหนพ่อปี
เออมาลูก
อะไรก็ได้ เป็นตรงนี้ก็ใส่
จากอย่าง
แกงรุ่มรัวกันได้เลย
โอ้ยเครื่องมันพอเนาะ
ครับอุรั่วที่กันกันเพียงพ่อแกงหน่อไม้ยัง
อืม
คักแบบนั้น
ไปเยอะหน่อยนะเด้อ
เนี่ยมัก
เขาแกงร่วม
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อาหารครบหาหมู่
อืม
ขาดได้กระปูเนาะ
นั่นดีเฮ็ด
ถ้าไม่กระปูใส่
มีบอนมีปลา
ปูดอง
หน่อไม้
ดีก็ได้ อีตูพักกันแง่ใส่ลงเบิด
ดูกันแน่เนี่ย
ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีไม่แห้งลำด้วยทุกคนทุกคนครับ มา ดึก